จากการที่ อบจ.ฉะเชิงเทราได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินกำหนดตำแหน่งผู้อำนวยการกองการท่องเที่ยวและกีฬา และหัวหน้าฝ่ายเพื่อจัดตั้งกองการท่องเที่ยวและกีฬา ประกอบด้วย นายภุชงค์ รังสิน เป็นประธาน โดยมีท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด ประชาสัมพันธ์จังหวัด นายกฤษดามหาวิริโยไทย กรรมการ และท้องถิ่นจังหวัดฉะเชิงเทรา กรรมการและเลขานุการ วันนี้ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา คณะกรรมการได้ดำเนินการประเมินตามตัวชี้วัดที่คณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา หรือกจจ.ฉะเชิงเทรากำหนด สืบเนื่องจาก อบจ.ฉะเชิงเทรามีความประสงค์จัดตั้งกองการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นส่วนราชการในโครงสร้างการบริหารราชการของ อบจ.ฉะเชิงเทรา เพื่อให้มีส่วนราชการภายในรองรับภารกิจอำนาจหน้าที่ด้านการท่องเที่ยวและกีฬาโดยตรง การบริหารงานมีความชัดเจนและเป็นระบบ สามารถขับเคลื่อนภารกิจตามอำนาจหน้าที่อย่างเป็นรูปธรรม เกิดประสิทธิภาพแก่ประชาชนสูงสุด โดยกองการท่องเที่ยวและกีฬา อบจ.ฉะเชิงเทรา จะแบ่งออกเป็น สาม ฝ่ายดังนี้ คือฝ่ายการท่องเที่ยว ฝ่ายการกีฬา และฝ่ายการประชาสัมพันธ์